สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการ Save ไฟล์เป็น eDrawing กันบ้างนะครับ ว่าเราจะ Save ไฟล์เป็น eDrawing ได้อย่างไรกันบ้าง ในกรณีนี้ครับ ผมจะ Save ไฟล์ครับในโปรแกรม SolidWorks ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ Part หรือไฟล์ Assembly นะครับ ให้เป็น eDrawing ได้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วิธีการก็ไม่ได้มีอะไรยากครับ ขั้นตอนก็เหมือนปกติทั่วไปก็คือให้พี่มาที่หัวข้อ Save As จากนั้นให้พี่ browse หาพื้นที่จัดเก็บครับ ที่พี่จะเอาไฟล์ eDrawing ตัวนี้ไปไว้ จากนั้นให้สังเกตที่หัวข้อ Save as Type ตอนนี้ Type ในการ Save ไฟล์งานตัวนี้คือไฟล์ Part นะครับของโปรแกรม SolidWorks หน้าที่ของพี่ครับก็ให้พี่เปลี่ยนในส่วนของนามสกุลหรือว่า Type ของมันใหม่นะครับ ให้พี่มาหานามสกุลครับที่มีชื่อว่า eDrawing ตัวนี้ครับนะ eDrawing ตัวนี้ จากนั้นให้พี่เลือกครับ ต่อมาครับในส่วนของ eDrawing ตัวนี้พี่จะเปลี่ยนชื่อไฟล์ใหม่หรือไม่ก็ได้นะครับ เพราะในกรณีนี้ผมไม่ได้มีชื่อที่ซ้ำซ้อนกัน ผมก็สามารถ Save ได้เลย จากนั้นหน้าที่ของพี่ครับตรวจสอบในส่วนของ Save as Type อีกครั้งหนึ่งว่าเป็นนามสกุล eDrawing จริงหรือไม่ จากนั้นให้พี่กด Save ได้เลยครับ จากนั้นโปรแกรมจะทำการประมวลผลครับในส่วนของการ Save ไฟล์ eDrawing ครั้งนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามาลองดูว่าไอตัวไฟล์ eDrawing เมื่อกี้เราจะได้มาเป็นหน้าตาอย่างไรนะครับ ผมขออนุญาตปิดโปรแกรม SolidWorks ออกไปก่อน จากนั้นไฟล์ที่ผมจะได้ครับเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ แบบนี้ หน้าตาจะมีลักษณะคล้ายๆกับไอคอนของเขานะฮะทางด้านบนนะครับ จากนั้นลองมาเปิดดูครับว่าไฟล์หน้าตาเป็นยังไง เมื่อผมดับเบิลคลิกเข้าไปที่ไฟล์ครับ ตัวชิ้นงานที่ผมจะได้มาครับ ก็จะมีหน้าตาเหมือนกับตัวโปรแกรม SolidWorks เลยนะครับ วิธีการและขั้นตอนในการใช้งานก็เหมือนเหมือนกันนะฮะ ไม่ค่อยแตกต่างกันนะครับ ส่วนโหมดต่างๆที่ใช้ก็มีหลาย ๆ โหมดให้พี่เลือกใช้ ก็ลองนะครับประยุกต์ใช้กันดูนะครับว่าสามารถนำไปใช้งานได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ส่วนอีกหัวข้อหนึ่งที่สำคัญนะฮะตรงนี้มีหัวข้อที่ชื่อว่า Animate นะครับ พี่ก็สามารถเลือก Play ในส่วนของ Animation ตัวนี้นะครับ ให้เคลื่อนที่เพื่อทำการ Present ให้กับเจ้านายนะครับ หรือลูกค้าดูได้เลยนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็กด stop นะครับ แล้วก็กด reset อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ในส่วนของตัวโปรแกรม eDrawing ตัวนี้นะครับ มีประโยชน์และมีในส่วนของตัวข้อมูลค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไว้ในคลิปหน้านะครับ เพื่อมาดูในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมที่พี่สามารถจะนำไปใช้ประโยชน์และทำไปต่อยอดกันได้นะครับ เป็นยังไงกัน เดี๋ยวมารับชมในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ